สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนค่ะ พี่เกดนะคะจากจุฬาติวเตอร์ค่ะ พี่เกดนะคะเป็นติวเตอร์วิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่สถาบันจุฬาติวเตอร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เกดจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิชาสอบ ib กันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หลักสูตร ib มีในโรงเรียนอะไรบ้างในประเทศไทยสำหรับรายชื่อโรงเรียนนานาชาติที่ใช้หลักสูตร ib ในประเทศไทยนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง KIS International School NIST NIST International School โรงเรียนบางกอกพัฒนา สี่ Regents International School-Rama เก้า Saint Andrew International School Bangkok Wells International School-On Nut Canadian International School of Thailand International School Bangkok หรือว่า ไอ เอส บี Magic Years International School สิบ Concordian International School UWC International School British International School Phuket โรงเรียนนานาชาติอเมริกันแปซิฟิก Prem Tinsulanonda International School โรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่น International School Eastern Seaboard Regent International School Pattaya Silver Fern International School และ Saint Andrew International School Green Valley ค่ะสำหรับใครที่สนใจจะเรียน ib ตัวต่อตัวนะคะ ก็อย่าลืมทักมาที่แอปเขียวนะคะ at sign chulatutor ค่ะ อย่าลืมมี at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วพบกันที่จุฬาติวเตอร์ค่ะ